ครับพามือมาถึงแล้วครับพามือมาถึงแล้วพี่น้อง โอ้ บรรยากาศบ้านเฮาพี่น้องเอ้ยสุดยอดสมีละ
เบิ่งพี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่ง อู้ปลากลุ่มใส่งามๆพี่น้อง อี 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 โอ้หมานหมานอยู่พี่น้องหมานอยู่นี่ พอได้อยู่ครับ อืม ใส่เบิ่ง อู้แมงงามๆอยู่ครับ ปูน อือ
ไม่ได้ขายก็ได้
สวัสดีครับผมพันเตาหากินเลาะทุ่งครับผมสวัสดีพี่น้องปองปายสุบองสุวรรณกันแล้วครับผม มื้อนี้ก็มาพบพี่น้องอีกคือเก่าครับผมพาพี่พาน้องมาหาอยู่หากินคือเก่าครับผม พาพี่พาน้องมาหาลายว่องปลาขาวอีกคือเก่าครับมื้อนี้ มาพบกันอยู่หนองบ้านตาดอีกคือเก่าครับ
นี่ที่เอาใส่แต่กระติกละปาดก็ได้
มื้อนี้มากับทีมงาน
เอาเอาน้ำน้ำ
ชุดใหญ่เลยครับผม
พูดหนัง
มื้อนี้มา
เอาน้ำขวดนั่นเลยนาย
พันเตยกันมาครับผม
ได้ที่ใส่ใส่นั่นเลย
ครับพัดเตยหากินเลาะทุ่งครับผม สวัสดีครับ
ดีครับ
ผาดมูลครับผม
สวัสดีครับ
ผ่านข้ามมื้อนี้มาชุดใหญ่เลยครับพี่น้อง
ผมกำลังมาเอาเขาดอก
กำลังหอดไม้แล้วครับเดี๋ยวสิใส่ไม้นี่ก่อนนะครับแล้วก็สิขยับไปเรื่อยๆเข้าไปข้างในนะครับใส่ไปเรื่อยๆนะครับย้ายไปเรื่อยๆ เอาไป รุ่นไปติดตามกันครับว่าสิมาบ่ครับมื้อนี้
ไม่ออมเท่าไหร่สิ ฮะ
มา
ออมเท่าไหร่
ออกไปพี่แม่ไม่ไพ่พี่แม่พี่แม่ไม่พี่แม่
อ้อมอ้อมป้าบัวไหม
ไปทางออกไปข้างนอกไหมเออออกไปข้างนอก ออกใหม่ไปเลย
แม่นได้เตือนมันต้องออมก็จะพูดในในแม่นบอก เออมันออกไปพูดแหละไปหากันน่ะเอาไปทั้งพี่
อ้าวต้องยัง
แล้วมา เอาเลยตีเลย ไปครับมองเข้าใส่ไว้ที่นี่ นี่ครับปลาครับโอ้งามโตงามเลย นี่ นี่ครับ พานมูลครับ พานมูล ไอ้พานหมีครับหาหอยครับพานมูล ไอ้มาเลย ไหลมองปลาบัวครับ ทีมงานเขาหลายทีมมือนี่ คนพลาดค่ากลางมากครับพี่น้อง มาเบิ้งน้ำกันครับใส่ออกมาหมดนี่ คนพลาดเชื่อครับคุณครับหาหอยอยู่ครับ มามาพี่น้องมาเล่นน้ำกัน นี่สีกลางเข้าก็กลางใน นี่พี่น้อง หอยเชอรี่ครับไข่หอยเชอรี่ เกาะใบบัว ตอนไหนเขาก่อยไปเบิ่ง ว่าถึงมองหลายไหน ครับพามือมาถึงแล้วครับพามือมาถึงแล้วพี่น้อง
เออก็เดี๋ยวมันยาง
นี่ครับพี่น้องครับปลาครับ
อยู่ตรงกลางงาใหม่
มองไป
ใครไหม นี่เตื้อยนี่
โอ้ งามพ่นครับนอนสองนอนสามครับไอ้เฮาแต่บ่ท่านยามเด้อพี่น้องไอ้แค่ยกโชว์ให้พี่น้องเบิ่งซื้อ เดี๋ยวให้มายามกันนี่แค่ไรซื้อแค่คร่าวๆครับ เดี๋ยวมาลุ้นรอติดตามช่วงเฮายามเด้อครับพี่น้องเด้อ
เอาแล้วพี่น้องเอาแล้ว เบิ่งพี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่ง อู้ปลากลุ่มใส่งามๆพี่น้อง อี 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 โอ้หมานอยู่หมานอยู่หมานอยู่พี่น้องหมานอยู่นี่ พอได้อยู่ครับ อืม อืม ผ่านเตยมาด้วยกันครับพี่น้องคุณ มองไม่ อู้ ใส่บัง อู้แมงงามอยู่ครับ ปูน อือ พอได้เรียอยู่ครับ
ขาวอยู่ขาวอยู่
หมาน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 พี่น้อง เอา
มามามาเข้ามาเข้าน้องเอ้ย
ปลดครับปลด
ครับ ไปแล้วครับ แล้วมุดแล้วใจเงาขนาดเลยคนนี้ อู้หอยไง น้องอู้หมานคักครับ จับเสือมือเปล่าครับ นอนนี่คนนี้ครับ
เอาไหมเอาไหมเอาไหม อีกจิกบังนึง
เลยครับ เอา ไปอีกแล้วครับ โอ้มานี่ว่ะ มานี่พี่น้องคนนี้ จับมือเปล่าเลยพี่น้อง
อีกอีก
อู้ใจเงาอีกครับคนนี้ครับ ครับ เบิ่งช็อตตอนเดือนนะพี่น้อง
อู้ไม่ไรเพื่อเอาอยาก ไม่เป็นไร
ไม่ได้ครับพัดเตาไม่ได้
เออ พูนพูน จังครึ่งอยู่ เอา ปลดปลดปลดปลัดปลดเอา
อยู่ไหนคุณยังอยู่ เอาไว้
เป็นไปได้มองเลย
เป็นปุ่มเลยครับพี่น้อง ใส่ถึงหมองมันก็ถือยิงสิแล้วเนาะ
เอาอีกยังไง
ฮะ
ให้อีกยังไงอ๋อจังเลยอืมอืม ใช้เออใช้ออกก่อน ฉันก็ออก
กูออกก่อน
กูออกกันยังไงไง
ครับตอนนี้เขาก็ขึ้นจากน้ำเรียบร้อยแล้วนะครับพี่น้องผลงานมื้อนี้ก็ถือว่าหมานอยู่ครับผม เดี๋ยวแสงเบิ่งผลงานครับ นี่เต็มกระติกเลยครับ พุ่นอีกกระติกหนึ่งนี่หน้ารถครับพุ่นสองสองกระติกเลยครับมื้อนี้ ถือว่าหมานอยู่นะครับผม อะไรก็เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube หากินเลาะทุ่งให้ พันเตาแล้วก็ทีมงานน้ำแน่กันแล้วกันครับผมเข้ามาแล้วขอให้เราลำลำรวยๆสุขภาพแข็งแรงสุขุสุขคนครับผม สำหรับคลิปนี้ผมพันเตาหากินเลาะทุ่งแล้วก็ทีมงานต้องขอลาพี่และน้องไปก่อนครับผม
สวัสดีครับ
พบกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ
ครับ
สวัสดีครับผมเมื่อบานพี่น้อง